ตอนนั้นกรุงเทพเริ่มมีรถรางวิ่ง เวลาจะไปไหนก็มักจะขึ้นรถราง หรือไม่ก็ใช้บริการสามล้อถีบ รถแท็กซี่ก็มีบ้าง แท็กซี่มี2ยี่ห้อ ก็มียี่ห้อเรโนกับมอริส แต่ส่วนใหญ่ผมซึ่งมักจะไปไหนกับแม่ แม่นั้นชอบนั่งสามล้อถีบ แม่บอกว่ามันเย็นสบายดี จากศาลาแดงมาสวนลุม บางวันเราก็เดินไปกัน บางวันเราก็นั่งสามล้อถีบ จำได้ว่าตอนขึ้นสี่แยกที่วิทยุจะมีสะพานสูงหน่อย รถสามล้อถีบต้องลงมาเข็น บางทีแม่ก็จะบอกคนถีบสามล้อว่า ปล่อยให้ฉันลงเดินก็ได้ แล้วเดี๋ยวไปรับข้างบน นั่นคือนิสัยของแม่ เวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากของครอบครัวของเรา เพราะแต่ไหนแต่ไร บ้านเราไม่ค่อยเคยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เพิ่งจะมีโอกาสมาอยู่กันพร้อมหน้าก็ตอนที่มาเลี้ยงปลานี่แหละ ที่เราได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวมากขึ้น สมัยนั้นเตี่ยซื้อรถที่เรียกว่าจักรยานมอเตอร์ น่าจะประมาณว่าเป็นรถรุ่นแรกๆของต้นตระกูลมอเตอร์ไซค์ จะมีเครื่องยนต์อยู่ตรงตัวถัง เครื่องเล็กๆ แต่ก็ใช้ไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างรวดเร็ว ปี2ปีแรกที่มาลงทุนเลี้ยงปลาเมืองจีน ต้องถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แต่ละปีได้กำไรค่อนข้างสูง จนกระทั่งฐานะร่ำรวยขึ้นมา ยุคนั้นการที่คนมีเงินเป็นล้านนี่ต้องเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีเลย จำได้ว่ายุคนั้นการสร้างหนังไทยมักจะมายืมสถานที่ที่บ้านท่านเจ้าคุณบดินทร์ ซึ่งบ้านของท่านเป็นเหมือนวังโบราณ เป็นที่ถ่ายทำหนัง ยุคนั้นดาราที่ดังๆก็มีลือชัยนฤนาถ ชยาสุริยัน รุ่นมิตรชัยบัญชา หรือสมบัติเมธานีนั้นตามมาทีหลัง ยุคนั้นพี่ชายสองคนของผมเริ่มเป็นหนุ่ม เฮียเม้งกับเฮียหมู รูปร่างหน้าตาดีทั้งคู่ พวกถ่ายหนังที่มาถ่ายอยู่ที่บ้านท่านเจ้าคุณก็มักจะมาจีบเตี่ยประจำ ให้เป็นนายทุนสร้างหนัง โดยบอกว่าให้พี่ชายผมเป็นพระเอก เฮียเม้งก็จะเปรียบเหมือนลือชัยนฤนาถ ถ้าเฮียหมูก็จะหล่อแบบชยาสุริยัน ถ้าจำไม่ผิดคนที่เป็นผู้กำกับแล้วมาบ้านเราบ่อยๆ ชื่อสนั่นจรัสศิลป์ จะมานั่งอ้อนวอนให้เตี่ยลงทุนให้ทำหนัง โดยชักแม่น้ำทั้งห้าว่า เท่าแก่ หนังเรื่องหนึ่งลงทุนไม่เกิน 300,000 ถ้าเกิดหนังมันดังขึ้นมาฉายได้เงินเป็นล้านเลยนะ พวกนี้เข้าใจว่าบ้านเรามีเงินเยอะ เพราะมีคนบอกว่าเราเป็นเศรษฐีเงินล้านกันทั้งนั้น แต่เตี่ยก็ไม่เคยสนใจธุรกิจประเภทนี้เลย ความจริงจะว่าไปแล้ว เตี่ยก็เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินพอสมควร ท่านเขียนบทกวีจีนได้อย่างดีเยี่ยม บทกวีของเตี่ยที่แขวนอยู่ในบ้าน ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องขอแวะมาดู ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กๆ แต่ก็พออ่านหนังสือจีนได้บ้าง เพราะเรียนหนังสือที่โรงเรียนจีน ผมยังจำบทกวีที่เตี่ยประพันธ์ไว้บทหนึ่ง มีทั้งหมด 6 บรรทัด จำได้ว่าคำแปลที่ใกล้เคียงที่สุดของบทกวีบทนี้มีอยู่ว่า คนทั่วไปอาจคิดว่าเรายากจน แต่เราอดทนและอยู่อย่างคนมีศักดิ์ศรี เรามีภูมิรอบรู้มากมายหลายสิ่ง มีความขยันขันแข็งและซื่อตรงเป็นอาวุธ สักวันหนึ่งถ้ากระบี่ออกจากฝักจะได้เห็นเราพิชิตทั่วแดนดิน ผมแปลได้เพียงแค่นี้ แต่ก็รู้สึกได้ถึงความฮึกเหิมที่มาพร้อมกับกวีบทนี้ คนจีนนั้นส่วนใหญ่คนที่รู้จักหนังสือจะแต่งบทกวีเป็นหมด จำได้ว่าเพื่อนๆที่มานั่งกินข้าวกินน้ำชากับเตี่ย ชอบให้เตี่ยแต่งกวีให้ฟัง ความจริงแล้วเตี่ยก็ไม่ได้เรียนหนังสือมากมายนัก ถ้าเปรียบเป็นแบบการศึกษาไทย เตี่ยก็จะเรียนหนังสือแค่ประมาณชั้นมัธยมต้น แต่ก็คงเป็นเพราะมีพรสวรรค์ในตัว จึงมีหลายศาสตร์ หลายศิลป์ตามที่เล่ามา พร้อมกับความมั่นคงทางอาชีพที่ครอบครัวของเราเริ่มมีฐานะเป็นปึกแผ่นขึ้น แต่ละปีนั้นขายปลาได้เงินเป็นล้าน ก็ลองคิดดูว่าลงลูกปลาแต่ละครั้งประมาณ1 ล้านตัว ช่วงแรกๆต้นทุนตัวละประมาณ 15-20 สตางค์ แล้วก็ต้องมาผ่านขั้นตอนในการบริบาล และต้องใส่ใจเลี้ยงอย่างทนุถนอม จนกระทั่งปลาเริ่มโตขึ้นขายได้ เมื่อตัวยาวประมาณ 7-8 นิ้ว ตัวหนึ่งก็จะขายได้ประมาณ 6-7 บาท ก็ถือว่ารายได้ดีมากพอสมควร ตอนนั้นต้องถือว่าที่บ้านอยู่ในฐานะร่ำรวยเลยทีเดียว เฮียเม้งเริ่มโตเป็นหนุ่ม ในฐานะลูกชายคนโต เตี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบค์ให้คันเบิ่ม ยี่ห้อ DKW เป็นรถในบริษัทเดียวกับ BMW ออกเที่ยวทุกคืนตามประสาคนหนุ่ม ใครๆก็เรียกว่าอาเซีย เฮียเม้งชอบเอาผมขึ้นนั่งบนถังน้ำมัน แล้วก็พาผมร่อนไปทั่วทั้งกรุงเทพ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ความสุขนั้นมักไม่ค่อยจีรังยั่งยืน หลังจากช่วงแห่งความสุขที่พวกเราทุกคนในขณะนั้นได้เสพรับความสุขอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็เริ่มมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับวิชาชีพที่ทำอยู่